โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาทำ challenge หนึ่งชั่วโมงในผ้านี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ สวัสดีดีมนะครับ ดีมไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นเพื่อนของผมเอง บอกเลยว่า มา เรามาอยู่ในผ้ากันเลย ตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในผ้านะครับ ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ ว่าเราอยู่ไหนกัน เอาคิดว่านะครับ เอาคิดว่านะครับ มันน่าจะมืดเกินไปสำหรับเรา สักหน่อย โอเคนะครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในผ้า กำลังอยู่ในผ้านะครับ บีบอั้นหนักแหนบนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัดไปตอน อันนั้นดีกว่า ผมว่าจะเปลี่ยน challenge ดีกว่า อยู่บนเตียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วจะอ่านหนังสือยังไงก็อยู่นู่นครับ มันทำแล้ว challenge แบบนี้ แต่ห้ามเหยียบพื้นนะครับ แต่เหยียบพลพรมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้พรมเป็นยานพาหนะแล้วกันไป ตอนนี้นะครับ เราได้ลงพรมมาแล้วนะครับดู ตอนนี้เรากำลังเดินไปนะครับ หนังสือนะครับ เราจะอ่านประวัติศาสตร์กันนะครับ คลิปนี้สำหรับเด็กนะครับ เรานอนอ่านกันเลยดีกว่า นะครับ เป็นการบ้านพอดีเลยด้วย นะครับ นี่ครับ นี่มาแล้ว การเรียงลำดับเหตุการณ์ที่จะทราบว่า จะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราตัดไปตอนอ่านจบแล้ว สอบถามเรื่องราวจากพ่อแม่ ฉัน เห็นยาย หมักสวม แหวนทองคำประดับ พออยู่เสมอ ฉันสงสัยว่าแหวนนี้ยายได้มาอย่างไร ยายเล่าว่าเมื่อพ่อแม่ของยายเปลี่ยนเอาอาชีพเรา มาทำเป็นคนขายผลไม้ผลไม้ที่ร้านของยายขายดี เพราะพ่อแม่ของยายเหลือผลไม้ เก่ง เลือกผลไม้เก่ง และคัดแต่ผลไม้ดีๆให้ลูกค้า จึงให้จึงทำให้มีคนซื้อผลไม้ที่ร้านเยอะมาก ยายรู้จักกับตา เพราะตาซื้อผลไม้ไปที่ร้านเป็นประจำ ในที่สุดตาก็จึงให้ผู้ใหญ่มาสู่ขายเพื่อแต่งงาน โอเคนะครับ ได้อ่านจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เล่มแรกของเรา เล่มที่สองผ่านไปหนึ่งนาที แล้วเราตัดไปตอนเอาหนังสือเลยดีกว่า เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอาของด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้แล้วนะ ตอนนี้นะครับไม่รู้ว่าเราจะก้าวถึงไหมนะ นี่ครับ นะครับ เนี่ย ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินไปนะครับ ตอนนี้เราได้วางแล้ว เอาไหนดี โอเคนะครับ ครบยังหนึ่งชั่วโมงอ่ะ โอเคนะครับ ถ้ามันครบมันจะมีเสียงนะครับ โอเคครับ กระโดดขึ้นเตียงโอ้ย โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้กระโดดขึ้นเตียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เขาบอกว่าอยู่บนเตียงใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็อยู่บนโต๊ะได้ใช่ปะ เดี๋ยวเรากินน้ำกันก่อนดีกว่าครับ นี่ครับ น้ำจัดเตรียมไว้แล้วนะ ก่อนผมจะมาทำคลิปนี้ผมเตรียมวัสดุอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเรา อยู่กันตอนนี้ เดี๋ยวเราตัดไปตอนหนึ่ง เราไปตัดไปตอนนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้จัดห้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อย จุ่มจุ่ม เมื่อก่อนนะมันเล็กขนาดนี้